วงในเผยหนิงปณิตาสุดช้ำหลังเซ็นหย่าจินจรินแต่มารู้ความจริงเกี่ยวกับสาวมือที่3ถึงกับควันออกหูไม่คิดว่าจะทำกันแบบนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนมาพักใหญ่ก่อนหน้านี้กับกรณีเรื่องราวของหนิงปณิตากับจินจรินธรรมวัฒนะที่ก่อนหน้านี้หนิงออกมาเปิดใจว่ากำลังตกลงในเรื่องของหนิงหย่าจินพร้อมเดินหน้าฟ้องร้องมือที่3ล่าสุดมีวงในออกมาเผยเพิ่มเติมว่าเรื่องที่หนิงและจินเซ็นใบหย่าของนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครทราบมาก่อนแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงเองก็ตามโดยแหล่งข่าวดังกล่าวบอกด้วยว่าหนิงยอมเซ็นเพราะได้ไปเยอะมากแต่เรื่องที่ทำให้ทางด้านหนิงไม่พอใจเพราะไปรู้มาว่าอดีตสามีหาทนายมาช่วยผู้หญิงที่ตัวเองดำเนินการเนฟห้องนั่นเองโดยวันที่ 4 กรกฎาคม 66 เมื่อเวลา 13 นาฬิกาหนิงปณิตาจะเดินทางไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวเขตจตุจักรหลังจากที่เป็นโจทยื่นฟ้องหญิงสาวบุคคลที่ 3 ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามีในข้อหาละเมิดเรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่ 3 เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมแต่อีกฝ่ายไม่มาตามนัด